แจกเงินอีกแล้วครับบอสโจ
โลโก้ลอยนวลเลยโลโก้ เต้นคนสุดท้ายเต้นมานะ นะครับ แมน
มื้อนี้ผมได้เตรียมเงิน ให้บอสโจ
บนเวทีนะครับห้ามเล่นน้ำบนเวที
40,000 บาทครับมื้อนี้วันสำคัญถือว่าเป็นวันสงกรานต์ครับบอสโจ มอบให้ สมาชิกสาวน้อยทุกคนอีกรอบครับผม
ขอแลกจากมือหนึ่งได้บ่
บนเวทีห้ามเล่นน้ำเล่นแป้งนะครับลูกทุกคนนะครับ มาถึงเอาเงินมาดีเลยเดียว
มาแล้วครับ
เอา ปู่มหามุนีมาจากไหน สวัสดีครับโอ้ มาจากไหน ครับ หลงทางมาโอ้โห มากับใครครับปู่ครับ
มาคนเดียวมาข้างบ้าน
โอ้ กำลังส่งน้ำปู่
เอาน้ำมาหน่อยดิ
ตำหนักที่มาสร้างไว้นะ
เนี่ยอยู่เนี่ยตรงนี้ใกล้ๆ
ครับ
อ๋อให้ร่ำให้รวยให้มีลูกเยอะๆ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งครับ
มหามุนี
โอ้ปู่มุนีมาครับปู่มุนีมาปู่มุนีมา40,000ดิอุ้งยิงไปแล้วมือหนึ่ง
คนบอสโจแจกคนละ100 บาทลูกมา
แอดมินอยู่ไหนลูกถ่ายแม่คลิปอยู่ไหน
อาจารย์นพดีเข้ามาก่อนอาจารย์เราจะได้ขึ้น check sound ก่อนมา แล้วเด็กๆเร่งรัดเวลาด้วยส่วนเรื่องขโมยยังว่าท่านแล้วครับเดี๋ยวนี้มีผู้ต้องสงสัยเพิ่ม นะครับเพราะฉะนั้นเราขอ เดี๋ยวเราขอผู้ต้องสงสัยเพิ่มมาอีก นะครับแล้วก็จากนี้ไปถ้ามีเหตุการณ์ใดอย่าว่าผู้บริหารเด้อ ไม่ว่าจะเป็นทุกแผนกนะครับเราจะค้นชุดทุกชุด และจะค้นตัวบุคคลทุกคน ต่อจากนี้นะครับไม่มีการเกรงใจกันแล้ว เพราะว่าเราสืบมาเยอะแล้วเรามาเดียวนะว่า เป็นคนในแน่นอน เป็นคนใน100%แล้ว เขาคิดว่ามันเกือบสิหู้โตแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เคสของมานานี่ ที่ผ่านมาเขาพยายาม ใส่ความอารมณ์อรวยมันใส่บ่ได้ สำหรับโจรสำหรับขโมยนี่ให้ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ่ได้ไหม วางเฉยบ่ได้เลย เรียกตนบ่ได้
ปู่มหามุนีมาจากไหนนี่ดูนี่มาเซอร์ไพรส์มากเลยนี่ปู่นี่
วันนี้ปู่มหามุนีนะครับแวะมา หลายคนเคยเห็นในโซเชียลพี่น้องครับ
อุ้งยิงขอ100นี่ครับได้แล้วครับน้ำหลานสาว
เอาต่างคนต่างเล่นหน้าที่นะครับเพราะตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวทางคณะกรรมการจะมาเปิดงาน
ตกใจไม่พ้นได้มาเด้อ แม่กรุณาอย่ายกแขนสูงเลยบอ
เพื่อไปคลิปเพื่อบันเทิง
ต่อไปถ้าเกิดเหตุเราจะค้นพร้อมเลยนะครับ แล้วถ้าผู้ใด เห็นจุด
นี่ตัวจริงเลยเนี่ย
ซี่ได้เลยนะครับ
แม่
มันมีขึ้นอยู่แล้วครู
ส่วนลูกผู้ใดมาท่านได้ส่งมาเด้อลูกเด้อเปลี่ยนเว้นแล้วเตรียมเปลี่ยนชุด
แม่จักโมงเนี่ย
เดี๋ยวพี่กำมอนถ้าเสร็จแล้วเตรียมขึ้น check sound กับอาจารย์นักดนตรี กับอุ๋งอิงด้วยอุ๋งอิงด้วยลูกเดี๋ยว เอาสักคนละเพลงหลังจากนั้นจะได้เชิญคณะกรรมการขึ้นเปิดงานส่วนเด็กๆรีบด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่มอดให้ผมสัมภาษณ์ ไม่มีครับไม่ได้เจ้าภาพไม่ได้แจ้งทีแรก
พ่อก็ไม่มีบ่ได้ประมาณ3 งานแล้วพ่อทอดเอาเที่ยเดียว
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> พ่อก็มีอีทอดเอาเที่ยเดียวเด้อ
ถามเอากับหัวหน้าวงเด้อจ้า
แต่ว่าชิงกันได้นี่
พี่ปอขอด่วนๆพี่ปอกับพี่ตันมาด่วนๆหาผมหน่อยมั้ย เอาด่วนเลย ขอหมอลำสักครู่หนึ่งแล้วก็พี่ตันไปเป่าเทียนรำถวายเอายังไงก็ได้ขอให้มีการถวาย เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งจะมาประสานน้องขอโทษขออภัยนะพ่อเด้อ ไม่ไหว เอาหมอแคนเอาหมอแคนกับหมอลำไปจากสองคนแต่งตัวให้มันดูดีลูกตันขอแคนด้วยลูก
ตัวสุภาพ
ชายหญิงฮอตดี้กับ
โอ้คุณอาคนละมาตรงคือเย็นเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่แต่งก็ไม่เป็นไร แม่ปี แม่ปีไปหน้าแบบนี้เลยแม่ปีใส่ชุดที่มันดูสุภาพแม่ ไปไหว้ไปรำถวายกับใส่หมอแคนใส่แคนหมอแคนตันไปกับคุณพ่อไปรำถวายปู่เราวันนี้เรามาประสานเดี๋ยวจะนอนต้องขอ
ตั้งดีเลือดไปแล้วท่านเอามาให้ยุใจเงินไปแล้ว
แม่ปีใส่ที่มันดูดีแม่ แล้วก็ฮอตดี้ก็ใส่ชุดดูดีลูกตอนนี้เลย ไปแต่งตัวให้มันดูดีลูกหน้าตาไม่เป็นไรแล้วพี่ตันถือแคนออกมาลูกถือแคนออกมาเดี๋ยวไปกับพ่อตอนนี้ไปรับมอตรงความถวาย ผมไม่ได้ประสาน
ทุกแผนกครับวันนี้บอสโจกับอุ้งอิงแจก
เอาตัวมือเก้าโมงเช้าทุกๆพลังเฮา เทิงเถ่าเทิงบ่ทดใสครับถล่มแช่ถล่มคอมเมนต์น้ำกัน
พี่ปอ ไปหัวรอเด้อคุยกับผมอีกทีนึง
เอาลูกมาทุกคน
ไอ้บัว เอามันแล้วอ่ะ
ข้าวเดียวก็แจกอันนั้นข้าวเดียวก็แจกอันนี้เลยพี่น้องครับ ได้มา ได้มาก็แจก เมื่อวานนี่ก็แจกน้ำทั้งวง มื้อนี้ก็แจกเงิน มื้อนั้นก็แจกเสื้อหมู่เฮาใส่อยู่นี่ สุดท้ายอยู่บ่เนี่ย
โ
อ้ย เดี๋ยว
เอาพ่อของแม่ล่ะ
เอาเงินเหลือก็ต้องเป็นของพ่อสิ เพราะพ่อยังไม่ได้เลย
พ่อแม่ พี่มอน
บุ้ย
ป้า จะได้มางกให้แท้
พ่อแม่ พี่มอน พี่เอจี้ ลา ละกะ ตะวัน พ่อเอก
มาบักโด มาบักโดอยู่เฮือนอีก
มาบักโดอยู่เฮือน
แมว
บักตู้รู้ บักโด บักตู้รู้ แล้วกะบุญรอด
หลวงพ่ออยู่วัด
สมพงษ์ อีสมศรี กินง่าย มาไปลูก
สมศรี
เม็ดหมดอยู่เฮือนอีก 100 ตัว 1,000 ตัวอยู่บ่เนี่ย
พ่อ กรรมการ
เก่ง
เงินขวัญถุงบัดนี้
ขวัญถุง ขวัญกรรมการวัดว่าไง กรรมการวัด
บาด ขันเชียวคักปานนั้นไปขันเอา
บี บี
ประตูซะ
ไปส่งน้ำ
แจกครับ วันนี้แจกสมาชิกทุกแผนกเลยนะ
เดี๋ยวมานะกับเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องเรียกคุย ทีมงาน
ของมานานี่หายอีหลีครับ
มานานี่หายอีหลี แม่น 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 เดี๋ยวอันนี้ต้องคุยจริง
แต่ของไอ้มอดนี่บ่รู้ไปนัดกันตอนไหน
นั่งอยู่เฮือน
อยู่เฮือนอยู่ซื่อก็บ่บอกใครว่าเงินอ้ายเสีย 12,000 แล้วก็รีโต รีโต
อย่าเฝ้าเด้อ อย่าเฝ้า
เออ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่น
ยังอ่ะ
สามมื้อ สามมื้อแล้วไหมครับ ลูกน้องได้จัดให้แล้วนะมา ลูกพี่ ลูกพี่บ่ทันได้อาบน้ำ
เดี๋ยว ไปเช็ดตาก่อนลูก
ลูกพี่ไม่ได้อาบน้ำสินะ
สามมื้อแล้วครับ ลูกพี่มาอาบน้ำครับ เราได้อาบ
พี่สมบัติมาหาบอสโจหน่อย
สามมื้อแล้วลูกพี่มาอาบน้ำ
อันนี้ไม่นี่ถ่ายคลิปเดียวเลย เอาอาบไหมนี่